นี่เราสองคนอ่ะ
ค่ะ
มาใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
จ้า
ทำตัวให้ดีๆนะรู้เปล่า
ค่ะ
ให้หัวหน้าเขารักแล้วก็ทำงานดั้งดิ้งอ่ะ มันต้องเปลืองตัวหน่อยนะเข้าใจไหม นะ เราต้องทำใจยังไงแขกเขิกมันก็ต้องเข้ามาอยู่แล้ว มันต้องมีแบบอย่างเงี้ยมั้งอย่างเงี้ย
กูว่ากูจะเปลืองตัวก็เพราะมึงนี่แหละ
หยอกหยอกหยอก นะแล้วเราสองคนนี่กินเหล้ากันหรือเปล่า
สักแก้วจะดีนะสักแก้วจะดีนะ
อุ้ย แล้วแก้วอะไร หมายถึงว่าเราสองคนเนี่ยกินเหล้าไหม
ก็บอกแล้วไงว่าสักแก้วหนึ่ง
อุ้ยไม่เข้าใจแล้วผู้จัดการ
เลยครับคือความหมายที่คุณเหน่งเขาถามเนี่ยคือถามว่าคุณสองคนเนี่ยติดเหล้าติดเบียร์ไหม
จ่ายสดตลอดจ่ายสดตลอด
จ่ายสดอ่ะ ไม่ใช่ถามว่าดื่มเหล้าดื่มเบียร์ติดเหล้าติดเบียร์ไหมแหมน้องสองคนนี้เข้าใจอะไรยาก
โอ้ไม่นะเราไม่
ไม่นะไม่ติดไม่ติดนะไม่
ท่าทางไร้เดียงสา แล้วทำอะไรมาก่อนเนี่ยเราอะ
อ๋อก็ทำงานเกี่ยวกับความเชื่อค่ะ
เป็นหมอดูเหรอ
เจ้ามือไฮโลค่ะ
น้องดูเรื่องไฮโลดีเหรอจ๊ะ
รู้สิคะไฮโลเนี่ย มันมี3 เม็ด
อ้าวแล้วผู้หญิงอะ
ผู้หญิงมีเม็ดเดียว
เม็ดอะไร
ก็เม็ดเนี่ยเม็ดพลอย
โอ้
กินแล้วไป
ความแตกต่างมันยังมีอีกนะไฮโลเนี่ย
น่า
ไฮโลกับผู้หญิงอะเหรอ
มันแตกต่างกัน
แตกต่างกันยังไงจ๊ะ
ก็ไฮโลเนี่ยนะคะมันแทงก่อนแล้วค่อยเปิดใช่
ใช่
แต่ส่วนผู้หญิงเปิดก่อนแล้วก็แทงไงพี่
แล้วผู้หญิง เอ้ย วันนี้จัดจ้าน ดูหน้าไม่ธรรมดา เฮ้ย แล้วหนูอะทำอาชีพอะไรมาก่อน
อ๋อหนูเหรอคะ
ทำอะไรมาก่อน
ผู้จัดการสตรียามวิกาลค่ะ
ผู้จัดการสตรียามวิการงานอะไรอ่ะ
ก็ไม่เล้าไงพี่
แม่เล้าเหรอเอ้าแล้วยังทำอยู่ป่ะเลิกยัง
เลิกแล้วค่ะพี่เพื่อนมันไม่ยอมทำ
ปะโถเอ้ยไม่น่าเลิกเลยพี่กำลังหัดเที่ยวพอดีเลย
เสียดาย
นี่เห็นไหมบอกมึงแล้วนะว่าอย่าเลิกอย่าเลิกใครๆเขาก็พูดกันนะพากูไม่เสียพากูไม่ได้เงินไปด้วย
ดูแลลูกค้าให้ดีนะเขาจับนิดจับหน่อยก็อย่าไปถือโทษโกรธเขาเขาเป็นลูกค้าเราทำงานงี้ต้องทำใจเข้าใจไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเผลอได้ดิ้งเยอะด้วย
ไอ้ตัวนั้น ขาวสวยหมวยเซ็กสเปคพี่เลย
ใช่เหรอ ของพี่ดำปีหมีควายไม่ใช่เหรอ
เอา แดงอยู่ด้วยกันอ่ำทำไม ป้าดูแลแขกให้ดีมีผัวมีอะไรยังเนี่ย
ไม่มีค่ะพี่
ทำงานอย่างนี้ยังมีผัวนะเข้าใจไหม
โสดทั้งคู่
เราอะ เคยผ่านผู้ชายอะไรมาป่ะ
โอ้เยอะเลยเยอะเลย
คือเดินผ่านเนี่ย
ผ่านเพียบ
โอ้โหดีดีดูแลลูกค้าให้ดีเดี๋ยวพี่จะมีโบนัสให้เข้าใจไหม